สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีลบช่องนะครับของ Moto P แปดสองหกศูนย์ เป็นตัวนี้นะครับวิธีลบช่องมันก็ไม่ยากนะครับอ่ะถ้าช่องเรามีเยอะนะครับเราไม่ต้องการเราก็สามารถลบออกได้เลยนะครับวิธีลบช่องก็ไม่ยากนะครับอ่ะเรามาลบช่องพร้อมกันนะครับ กดปุ่มเมนูปุ่มซ้ายมือปุ่มนี้นะครับกดไปหนึ่งทีครับปุ๊บ อ่ามาเมนูแรกเลยนะครับ Basic Set นี่ครับเมนูที่หนึ่งนะครับเสร็จแล้วให้กดโอเคครับปุ๊บอ่านะครับ เสร็จแล้วนะครับอ่าไปเมนูที่อ่า delete ครับลบนะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆอ่ารู้สึกจะอยู่เมนูอ่าเมนูยี่สิบสามเมนูนี้เลยนะครับ delete channel เนี่ยครับเสร็จแล้วให้กดโอเคครับปึ๊บ อ่าเพื่อจะเลือกลบอ่ะผมจะลบช่องที่สามนะครับอ่ะอันนี้มันมี มันมีหลายช่องนะครับอ่ะผมจะลบ ลบช่องที่สองแล้วกันนะครับช่องนี้นะครับช่องที่สองจะลบออกนะครับเสร็จแล้วให้กดโอเคหนึ่งทีครับ ปึ๊บ อ่าก็คือเรียบร้อยลบเรียบร้อยนะครับทีนี้เราเข้ามาดูนะครับ อ่ะอันนี้มันช่องที่สี่นะครับช่องที่สี่ อ่ะเราถอยลงนะครับอ่ะช่องที่สามมีไหมนะครับอ่ะ อ่า อ่าเราลบช่องที่สองนะครับอันนี้ช่องที่สาม ช่องที่สองมีไหมครับปุ๊บอ่ามาช่องที่หนึ่งเลยเห็นไหมครับลบช่องที่สองหายไปนะครับหนึ่งแล้วก็ไปสามเลยเห็นไหมครับอ่าสามก็ไปหนึ่งเลยนะครับอ่าวิธีลบช่องมันก็ไม่ยากนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับอ่ะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ